สวัสดีครับ รอบที่แล้วเราเปิดตัว Booster Box ของ Riftbound กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดตัว Proving Ground กันบ้างนะครับ แต่ก็ยังเป็นตัว Chinese version อยู่นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันภาษาอังกฤษยังไม่ออก เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่า Proving Ground ของจีนเนี่ย ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็ดูเดี๋ยวดูกล่องกันก่อนนะครับนี่กล่องครับก็จะเป็นตัวนี้ Proving Ground ก็จะเป็นสำหรับ2-4 player นะครับ ก็จะมี 4 deck มาให้เป็น starter สำหรับ 4 deck นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Master Yi Lux Garren นะครับ แล้วก็ Annie นี่นะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์เนี่ยมาคล้ายบอร์ดเกมเลยทีเดียวนะครับ เป็นการ์ดเกม TCG แต่ว่า Starter เนี่ยมาอย่างกับบอร์ดเกมนะครับ ก็อุปกรณ์ถ้าดูจากหลังกล่องเนี่ย ก็ดูน่าสนใจเลยนะครับ ก็มีชุด Starter เนี่ย4ชุดนะครับสำหรับ4 deck มี standee น่ารักน่ารัก แล้วก็ตัว playmat คาดว่าน่าจะเป็นกระดาษนะครับ เดี๋ยวลองดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาแกะกันเลยสิ่งแรกที่เราพบเจอก็คือน่าจะเป็นคู่มือนะครับ อ่านไม่ออกแต่คู่มือแหละชัวร์นี่ยะดูดีอยู่โอ้ย standee น่ารักเชียวโอเคครับ ก็น่าจะเป็นคู่มือแล้วก็อธิบายธีมของแต่ละ deck นะครับ ว่าเล่นยังไง key card มีอะไรบ้าง น่าจะประมาณนั้นเซียนเหมือนเรียนมาภาษาจีนโอเค ก็น่าจะเป็นรูเบื้องต้นนะครับสำหรับเริ่มเล่น แล้วก็แต่ละ deck ประกอบด้วยอะไร โอเคครับ ถือว่าทำดีนะครับ คุ้มค่านะหนึ่งกล่องได้ถึง4 deck เลยทีเดียวแถมอุปกรณ์แบบเพียบๆนี่เป็น playmat กระดาษนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับเมื่อกี้เป็น Garren อันนี้จะเป็น Annie นะครับนี่ Annie หมีขนองต่อไปก็น่าจะเป็น Lux สวยเลยครับน้อง Lux แล้วก็ Master Yi นี่ครับ โอเค โอ้ มี Battlefield ขนาดจัมโบ้ให้ด้วยนะครับ ปกติมันจะไซส์ปกตินะ นี่เป็นการ์ด Battlefield แบบ โอ้โห รุ่น jumbo size ก็น่าสนใจนะ Battlefield ขนาด jumbo size เวลาเล่นก็ วางการ์ดง่ายหน่อยนะ มาดู ต่อไปครับ standee โอ้ยทำดีนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับอะคริลิก นี่ฮะโอ้โหน่ารัก ก็ยังมี ความจีนนะ standee พร้อมฐาน <laughs> มีโมโหด้วย <laughs> แต่ละสองด้านนี่ยังไม่เหมือนกันนะ จะเป็นหน้าแบบ หน้าตอนยิ้มกับหน้าตอนบู๊ ใช้ได้ใช้ได้ เริ่มจาก Deck ไหนก่อนดี เริ่มจากข้างบนแล้วกันครับ ที่ Garren ก่อน แกะยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยต้องใช้ตัวช่วยนะเนี่ย แน่นอนของก็ดูไม่ได้กิ๊กก๊อกครับแต่ราคาก็ไม่แพงด้วยนะตัว Proving Ground มัน30กว่าเหรียญราคาของภาษาอังกฤษครับ ของได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากนะ นี่ Garren อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเพราะมันไม่เป็นฟอยล์นะ โอ้โหนี้ใครอยากได้ leader set ใน Proving Ground ที่มันเป็นของหรูนี่ จะไปหาจากไหนนะครับเพราะว่าใน ใน booster เนี่ยมันไม่มีแก๊งนี้มานะ การ์ด พวกนี้มันไม่มีใน booster นะมันก็จะไม่เป็นฟอยล์อะสิอดหรูเลยทั้งนั้น โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมมัน ราคาไม่ได้แพงมากเพราะว่ามันไม่ใช่ฟอยล์เลยนะครับมันเป็นการ์ดปกติหมดเลย แล้วก็ พร้อมเล่นนะครับมีโทเค็นมาให้ด้วยโอเค แอบผิดหวังนะเนี่ย นึกว่าจะได้ฟอยล์มาสัก 2-3 ใบนะ แต่ไม่ฟอยล์แต่เข้าใจได้เพราะราคามันไม่แพงอะราคาปกติมากเลย ถูกเลยดีกว่า ถ้าเทียบกับ ได้ deck ถึง4 deck แถมยังได้ standee อีก อ๋อเขามีรอยให้แกะข้างหลังนี่หว่าโอ้โหผมนี่ซื่อบื้อ ไม่ทันละ น้อง Annie นี่ signature spell ของเขา หมี โอ้แต่ให้สองเองเหรอ ลำบากอยู่นะ โอเค นี่ถ้าใส่ซอง แล้วน่าจะใส่คืนไอ้นี่ไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าใส่ sleeve แล้วเนี่ย ชัวร์เลย เขาไม่ได้ออกแบบมาให้เราใส่ sleeve อ่ะ เอ้ยเขามีให้แกะข้างหลังเราก็ลืมอีกแล้ว นั่นแกะยังไงนะ ลายมันอยู่ข้างข้างข้างนี่ไงเจอแล้ว โถเอ้ยซื้อบื้อตั้งนาน Lux นี่แคนนอน ต้องมีใครเคยโดนบ้างอ่ะกำลังวิ่งกลับบ้านเนี่ย ถูกส่งไปน้ำพุเลย ถึงจะไม่ฟอยก็สวยนะครับการ์ดถือว่าทำมาได้ สวยอยู่ครับคุณภาพ ดี แกะง่ายเลยเนี่ย แต่ดันซื่อบื้อนะ สุดท้ายครับเด็ก Master Yi <laughs> น่ารัก โอเค หมดแล้ว เรามาดู standee กันดีกว่าครับ Standee ทั้ง 4 ตัว นี่ ผมก็เลย standee กระดาษนะเนี่ยเป็นอะคริลิกครับแบบสวยๆเลย นี่ทำถูกไหมผมทำไม ใส่ของแบบนี้ แน่นแล้วเนี่ยต้องใส่ลง นี่ 4 ตัว น่ารัก ดูด้านนี้บ้าง นี่ครับ อุ้ยหลุด นะดีๆก่อน โอเคครับ มีประมาณนี้ตัว Proving Ground